สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทั่วทิศทั่วไทย ห่างหายกันไปนานเลยทุกคนค่ะ <laughs> ยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่า โอ้ยยังคิดถึงเสียงเจ๊ผึ้งอยู่ไหมเนาะบางท่านอาจจะลืมไปแล้วหรือเปล่าเนาะทักทายค่ะ ทักทายทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ มือสั่นวันดี <laughs> มือสั่นวันดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว ห่างหายจากการลงคลิปไปหลายสิบวันเหมือนกันเนาะหลายสิบวันเลยแหละ ตั้งแต่ล่าสุดก็ตอนที่ไปรับรถป้ายแดงเนาะ ยังค่ะยังมีตัวตนอยู่ ยังคิดถึงกันอยู่นะ <laughs> อย่าเพิ่งลืมกันนะ FC ค่ะอ่ะ เราอยู่ที่สะสองของหัวหน้าจรด ทีมงานเรืองแสงค่ะทุกคนคะวันนี้ ก็แวบๆมาหาเขาหน่อย แวบๆมาหาเขาหน่อยหนูเขาจะไปไหนอีกอะโอ้ ไก่อบนู่นค่ะ เวียงอยู่นู่นแหละ โยกโยกเวียงเวียงอยู่นู่นแหละ หัวหน้าไปไหนเนาะเดินไปไหนครับ หัวหน้าครับ ไปไหนไข่ล้าน ไข่ล้านไปไหนลูก <laughs> โอ้ย นึกว่าแต่งอน นึกว่าแต่งอนเรา เห็นเราไม่มาถ่ายสักที นึกว่าแต่งอนเดินดุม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 ไปเฉยเลย ตอนนี้ถามว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ย ได้เยอะอยู่เด้ล่ะเนาะพี่น้องค่ะบ่ได้มาถ่ายมาหากันเลยค่ะ แต่ก็ คิดฮอดคิดถึงคิดฮอดคิดถึง FC อยู่เด้อจ้าเด้อเป็นจังใดเนาะสุขสำบายดีบ่พี่น้องของเจผึ้ง ถึงเจผึ้งสิบ่ได้มาถ่ายคลิป ถึงเจผึ้งสิ บ่ได้มาอัปเดตการทำงานของหัวหน้าจรอยแต่เจผึ้งก็คิดฮอด FC อยู่เด้อจ้าด้วย ว่าอยู่บ้าน บ่แม่นว่าเป็นข้อแก้ตัวเด้เจผึ้งอ่ะเป็นคนที่ถ้าอยู่บ้านก็สิอยู่อีหลี <laughs> อยู่แบบบ่อยากออกไปไสแหม่พี่น้องนิสัยเสียเจ๊ผึ้งนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือบัดยามอยู่บ้านเจ๊ผึ้งบ่อยากออก พอบัดยามออกมาสิก็บ่อยากเข้าบ้านเด้อยากอยู่โซโลเซแลเล่นหัวนำหัวหน้าโจยจังซี่นะอ่ะมาแล้วค่ะทุกคนค่ะสำหรับเจ้าไข่ล้านฟันปีศาจมื้อนี้ ได้รับมอบหมายพร้อมๆกับแสงแดดอันเฉิดฉายเลยค่ะ ทุกคนค่ะพวนนะ แอร์บ่มีค่ะแอร์เสีย แต่ก็ หัวหน้าบอกว่าก็ต้องอดทนเอา เขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรนะ เมื่อกี้เขาบอกว่า คนทำงานเราเลือกไม่ได้ เออ เขาบอกว่าเลือกไม่ได้หรอก เออ ถึงแอร์จะเสียเราก็ต้องทำ เอานะ มันก็ต้องทำมาอย่างว่า <laughs> อยากเสร็จแล้ว อยากเสร็จแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว อยากเอาเจ้าไข่ลานไปนอนบ้านแล้ว ไข่ลานนอนอยู่แต่ที่ข้างวัดเลยนะ ไข่ลานเนาะ โอ้โห ดึงขอบ ดึงขอบแล้ว อ่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ อุ้ย สู้มากเลยนะทุกคนค่ะ สำหรับงานสระลูกนี้หัวหน้าจร๊ยสู้มากจริงๆ ค่ะ มันก็หนักหน่วงพอสมควรนะ และอีกอย่างหนึ่งด้วยเหตุผลหนึ่งคือที่อาผึ้งไม่ค่อยอยากมาถ่ายนะ เพราะว่าหนึ่งคือเวลามาเห็นหัวหน้าเล่นโคลนอ่ะ คือมันเหนื่อย <laughs> เราก็รู้สึกว่าเราสงสารเขา เออ เราก็เลยไม่ถ่ายดีกว่า ปล่อยให้เขาทำงานให้เขาอันนี้ไป เพราะเวลาเราถ่ายบางทีเขาก็อาจจะหงุดหงิด เออ กลัวเขาหงุดหงิดนะ <laughs> พูดเข้าข้างตัวเองอีกอะเจ๊ผึ้งนี่ มาเยอะ มาเยอะ โอ้โห ได้ไหล่ถนนที่ใหญ่ขึ้นเนาะ FC จ๋า แต่ก่อนถนนก็จะเป็นแค่พอดีทางรถวิ่งผ่าน แต่ ณ ตอนนี้ได้ไหล่ถนนเพิ่มมาอีกจ้า นี่ สโลป ทางนี้ก็ถือว่าลาดเอียงได้เยอะ ถือว่าลาดเอียงเยอะนะ เพราะว่ามันไม่ชันเท่าไหร่หรอกค่ะ ไม่ชัน ถือว่าลาดเอียงได้เยอะพอสมควร ก็เห็นหัวหน้าว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่าง หรืออาจจะแล้วเสร็จเก็บงานอีก 1 วัน วัน 2 วันเนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้โห หัวหน้าก็เสร็จงานนี้ก็คงจะต้องล้างเจ้าไข่ลานชุดใหญ่แน่นอนเลย เพราะว่าอยู่เล่นโคลนที่นี่จะบอกว่าเดือนหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่ามันฝนด้วย แล้วก่อนหน้านี้เราก็หยุดเนาะ หยุดไปทำธุระของเราด้วย เออ ฝนตกด้วย ทำงานได้ไม่เต็มที่ แต่ก็ยังสู้ค่ะ ใจยังสู้ หัวหน้ายังสู้อยู่ค่ะ หัวหน้ายังสู้อยู่ ไก่อบก็ยังสู้อยู่นะเนาะ เป็นกำลังใจให้นะ ทั้งสองคนเลย เออ อ้าว ปาด รีดแล้วเหรอจ๊ะ รีดด้วยเหรอจ๊ะ สระนี่รีดด้วยเหรอจ๊ะ หัวหน้าจ๊ะ โอ้ ต้องรีดเพราะว่ามันเป็นตมเหรอ หรือยังไง อันนี้เราก็ต้องหาคำถาม หาคำตอบต่อไป โอ้ย สงสารเด้ หันหน้าใส่แดดเลยเด้อบัดฮานี่ทุกคนค่ะ จ้องแดดเลย เฉพาะตอนเย็นนะ แกไปถึงบ้านแกจะบอกว่าเมื่อยมาก มันเมื่อยมันล้า เราก็สงสารสามีของเรานะคะ ทุกคนค่ะ เอ้ย สามี <laughs> หัวหน้า หัวหน้า เราก็สงสารหัวหน้าของเรา เอ้ยเนาะ วันนี้เดี๋ยวจะกลับก่อนนะ ไม่ได้อยู่นานนะหัวหน้านะ FC บอกว่าคิดถึงก็อาจจะได้ชมในหลายๆ คลิปของเฮียสา ของเจ้าเอ็กซ์บ้าง ของพี่จารัตพี่ตินบ้างเนาะ ก็คงจะหายคิดถึงแหละว่า แต่อย่าเพิ่งลืมเจ๊ผึ้งนะทุกคนค่ะ มาช้าแต่ก็มา เออ ต้องขอประทานอภัยด้วย มาช้าแต่ก็มา ก็ยังคิดถึง FC อยู่นะ โอ้โหย จวดจาดจวดจาดไปเรื่อยๆ แล้วกันนะหัวหน้านะ เพราะว่าหันหน้าใส่แดด แดดกำลังส่อง แล้วแดดภาคบ่ายนะคะ ทุกคนค่ะ เหมือนจะแบบ เจ๊ผึ้งด้วยเป็นต้อเนื้อด้วย เจ๊ผึ้งก็คงจะแบบว่า โอ้ ไม่ไหว ไม่ไหวเนาะ โอ้โห พลังสุดยอดค่ะ ใช้ไป ใช้พลังเจ้าไขลานให้ถึงที่สุด งานนี้เจ้าไขลานนี่ใช้พลังเยอะมาก อ่ะ โอเคนะคะ ทุกคนคะ ก็มาพอได้หายคิดถึงกันเนาะ แล้วค่อยเจอกันในคลิปหน้านะ FC จ๋า สำหรับคลิปนี้เราก็มาเจอกันในคลิปสั้นๆ แต่ก็ยังรักและห่วงใย FC ของเจ๊ผึ้งทุกคนเช่นเคยค่ะ ก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเหมือนเดิมนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ชมในทุกวัน แต่หลายๆ ท่านก็ยังรอคอย รอคอยชม ยังส่งกำลังใจมา ยังถามหาก็ปลื้มปิติใจมากเลยนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณจากใจนะคะ แล้วจะเจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ อาจจะตอบช้าหน่อย ก็ต้องขอประทานโทษด้วย โอเคค่ะ บ๊ายบาย แล้วจะเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับผม